สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับในช่องช่างอ๊อฟ Channel นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับผมจะพาพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ มาชมธนบัตรหรือว่าแบงค์ หนึ่งพัน บาทนะครับ ที่เขาบอกว่ามีมูลค่าการรับซื้อถึง ใบละ เจ็ดแสน บาทนะครับ อันนี้ฟังไม่ผิดแน่นอนครับ ใบละ เจ็ดแสน บาทนะครับ ไม่ใช่สิบใบไม่ใช่ร้อยใบนะครับ แต่เป็นใบละ เจ็ดแสน บาทนะครับ อันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะครับ ผมได้ข้อมูลมาอีกทีหนึ่งนะฮะ จากพี่ท่านเดิมอีกแล้วครับ วันวันพันกว่าเรื่องครับ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องธนบัตรเก่า เรื่องเหรียญเก่านะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทียบ ไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าแบงค์พัน ที่เขารับซื้อใบละ เจ็ดแสน บาทเนี่ยจะมีรายละเอียด ตรงไหนอย่างไรบ้างนะครับ นี่นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ผมอยากจะให้พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ฟังหูไว้หูนะฮะ นี่นะครับ โดยแบงค์รุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่น ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ นี่นะ ด้านหลังจะเป็นรูปในหลวง รอห้านะครับ นี่นะครับ ก็เป็นที่คุ้นชินคุ้นตา ของพี่ๆน้องๆทุกท่านอยู่แล้วนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ เพราะว่าแบงค์รุ่นนี้ถือว่าไม่เก่ามากนะฮะ ณ ปัจจุบันนี้เราก็ยังเห็น ผู้คนใช้กัน อยู่นะครับ เนี่ยสำหรับแบงค์รุ่นนี้นะเนี่ย เดี๋ยวเราไปเทียบรายละเอียดกันเลยครับ ก่อนอื่นนะ ให้พี่ๆน้องๆทุกท่านนำแบงค์พันแบบนี้นะ รุ่นนี้นะฮะ นี่นะแบบเดียวกับผมนะฮะที่อยู่ในมือผมเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเทียบรายละเอียดไปพร้อมๆกันเลยนะครับ มาเรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากด้านนี้ก่อนดีกว่าครับ นี่นะ โดยจุดแรกนะครับที่เขาให้ดูนะ ตรงนี้จะเป็น เลขกำกับนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ เป็นเลขอาราบิกนะฮะ ตรงนี้มุมขวาบนนะครับ จุดนี้ก็จะเป็น อ่าพระราชวังพระที่นั่งอนันต์หรือเปล่าครับ อันนี้ผิดถูกประการใดขออภัยด้วยนะครับ นี่นะฮะ ตรงนี้ และตรงนี้ก็จะเป็นเสด็จพ่อรอห้านะครับ ที่เรารู้จักกันดีเนี่ยนะครับ มือซ้ายของท่านจะถือกระบี่นะฮะ ตรงนี้ มือขวาของท่านจะถือหมวกนะฮะ ตรงนี้ และตรงนี้ก็จะเป็นรูปปั้น หรือว่าอนุสาวรีย์พระบรมรูปทรงม้านะครับ ตรงนี้ มุมซ้ายล่างนะครับ ก็จะเขียนกำกับ หนึ่งพัน บาท ซึ่งเป็นเลขไทยนะครับ ตรงนี้นะฮะ เด่น เด่นชัดมากครับตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นตราครุฑนะครับ ในส่วนของมุมซ้ายบนนะครับ และตรงนี้เขาจะเขียนกำกับคำว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ พระปิยมหาราชนะครับ หรือว่าเสด็จเสด็จพ่อรอห้าของเรานี่แหละครับ ตรงนี้ก็จะเขียนระบุปีพุทธศักราชนะครับ สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด นะครับ ถึง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม นะครับนี่นะ ค่อนข้างที่จะตัวเล็กนะครับ อันนี้นะ พี่ๆน้องๆทุกท่านก็คงเห็นแล้วนะฮะ นี่สำหรับด้านแรกนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันเลยฮะ อันนี้จะเข้าจุดพีคแล้วนะสำหรับด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านขวาจะเป็นเลข หนึ่งพัน บาทกำกับเหมือนเดิมฮะก็จะเป็นเลขอาราบิกนะตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นภาษาไทยนะครับ หนึ่งพัน บาท กำกับนะครับ ตรงนี้ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นดอกจันนะครับ สี่จุดหนึ่งสองสามสี่ นะฮะ ตรงนี้อ้อผมลืม บอกไปอีกจุดหนึ่งครับผมข้ามมานิดนึงก็คือในส่วนของแถบตรงนี้นะหนึ่ง สอง สาม สี่นะแถบตรงนี้ แล้วก็กลับมาด้านเดิมฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปในหลวงรัชกาลที่เก้านะฮะตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเลข หนึ่งพัน บาทเป็นเลขไทย อีกเช่นเคยนะฮะ นี่นะครับแต่ตรงนี้ไม่เกี่ยวนะฮะตรงนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเขาเขียนมาทำไมนะผมสังเกตเห็นหลายรอบแล้วไม่ว่าจะเป็นแบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบแบงค์ร้อยแบงค์พันนะครับจะเขียนทำไมตรงนี้ แล้วก็จุดพีคนะครับ อีกจุดหนึ่งเลยนะฮะนี่ครับนั่นคือตัวเลขตรงนี้นะฮะ นี่นะครับคีย์สำคัญแหละฮะตรงนี้ จะเป็นสองตัวหน้านะครับนั่นคือตัวเลขและ พยัญชนะนะครับภาษาอังกฤษตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าเลขที่เขารับซื้อนะครับหรือว่ารหัสตรงนี้ จะต้องเป็นเลขหกนะครับ กับตัว D พิมพ์ใหญ่ ซึ่งของผมเป็น เจ็ดสี่นะครับ ซึ่งของผมก็ อดได้ตังค์ เจ็ดแสน บาทแล้วนะครับนี่นะ ถ้าของพี่ๆน้องๆทุกท่านเป็นเลขหกและ D นะตัว D นะ ผมแสดงความยินดีด้วยนะนี่สำหรับหนึ่งจุดนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันเลยนะครับตรงนี้นะซ้ายบนนะ จะเป็นเลขหกไทยนะฮะ กับพยัญชนะไทยงองูนะนี่นะ ซึ่งของผมเป็นโอ้โหไม่ใช่เลยครับ อดได้ตังค์เจ็ดแสนบาทครับเศร้าใจอีกแล้วครับท่านครับ ถ้าของพี่ๆน้องๆทุกท่านเป็นเลข หกนะครับ งองูนะครับผมดีใจด้วยครับ นี่นะ และนี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับในส่วนของแบงค์พันนะครับที่เขาบอกว่ารับซื้อใบละ เจ็ดแสน บาทนะครับก็ ท้ายที่สุดนะครับก็ ต้องเป็นพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ในการตัดสินนะครับว่าที่ผมพูดไปนั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงอย่างไรนะครับซึ่งผมก็ได้ข้อมูล มาอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ผมไม่ได้มาการันตีนะครับว่า เป็นการรับซื้อจริง แท้หรือไม่แท้อย่างไรนะฮะอันนี้ ก็คือมาย้ำมาเตือนกันนะครับว่า ซื้อขายกันอย่างมีสตินะครับพี่น้องนี่นะศึกษาข้อมูลดีๆครับทุกอย่างนะฮะ เพื่อที่เรานั้นจะไม่ได้เป็นเหยื่อของเหล่ามิจฉาชีพนะฮะ ที่มาหลอกกันรายวันนะครับนี่เราก็มาย้ำมาเตือนกันทุกวันนะฮะ นี่นะฮะ ผมเชื่อว่าพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ถ้าศึกษาดีๆนะครับ ฟังดีๆนะฮะ ไม่เป็นเหยื่อแน่นอนครับล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ เพราะว่า ผมเชื่อว่าทุกคนนะครับ กินข้าวนะครับ ไม่ได้กินหญ้านะครับ อันนี้ พูดแบบตรงๆเลยนะฮะ อันนี้ไม่อ้อมค้อมกันเลยครับ สำหรับแบงค์รุ่นนี้นะฮะ ก็เลยนำมาให้ พี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ นี่นะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ